พักขพงศ์ทองภูล
ทองพูนอ่าต้องบอกว่าเป็นมือระนาดทุ้ม
อ่า มาจาก มือระนาดทุ้มอ่าเอามาตีระนาดเอก
แต่ว่าไม่เอาแล้วทุ้มไปไม่รอดแล้ว
อันนี้ อะไรนะ
อ๋อ
อ่ะอันนี้มือชิง
อันนี้รองชนะเลิศ เหรียญทองอันดับที่สอง
อันที่สองอ่า
รายการบ้านสมเด็จเจ้าพระยาระนาดทุ้มนะครับ
โอ้โห
เดี่ยวหกบทสองชั้น
ครับผม
ทางครูปักอีกแล้ว
ถ้าเอาครูปักนี่ไม่ธรรมดา
อ่า ทำทุกอย่าง
เดินไปทางไหนก็มีแต่ครูปักทั้งนั้นเลยนะครับ
ศิลปหัตถกรรมแกเดินชี้ได้เลยว่าทางใครทางใคร
สบายเลยนะครับก็ประชาสัมพันธ์อีกอย่างหนึงก็
อ่า
สำหรับโรงเรียนที่มีความประสงค์จะมีการแข่งขันในในเรื่องของศิลปหัตถกรรม
ใช่ครับ
ถ้ายังต้องการ
น้องขอ
ลู่ทางในการบรรเลง
แนวทางในการ
น้อง
ในการ
บรรเลงในการ
ขอ
แข่งขันก็โรงเรียน
แข่งขัน วัดโบสถ์มีนบุรี
วัดโบสถ์บุรี
โรงเรียนสิงห์บุรี
ยินดีครับเรายินดี
อ่า
เอานี้ดีกว่า
ยินดีให้
ให้ความอนุเคราะห์นะครับ
ครับผมคือเราเป็นพี่น้องกันในด้านดนตรีนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครขอแค่มีใจมาเราก็ยินดี
ใช่ใช่ อ่า
คนนี้คนนี้
นะครับ
คนนี้
คนสุดท้าย
ต่อไป
คนถักเปียเนี่ย
ชื่ออะไรลูก
คนละอ้าว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้าร้องผมไม่เกี่ยวนะ
คนที่
เด็กเด็กชายคนสุดท้ายสรวิทย์สอนสื่อจากโรงเรียนเทศบาลบางนา
อ่าลอง อ่า
น้องอะไรครับ
น้องอะไรลูก
น้องบูมครับ
น้องบูม จริง ๆ แล้วเป็นมืออะไร
มือสิ่ง
มือชิง
มือชิง
จริง ๆ แล้วเป็นมือชิงครับ
บอกชิงเล่นชิงเบื่อแล้ว
เบื่อ
ไม่ไหวแล้ว
นั่งนั่งฟังคนละหน้าตีตีไปตีฟังไปฟังมา
ไอ้
ไม่ได้ดังใจ
คนละคนคนละนาดคนเก่าก็เบื่อก็เลยได้ต้องไอ้ไม่ต้องมาตีแทน
อ่า อ๋อ ได้เป็นมือชิงครับผม
ครับผม
นี่ก็ดีกรีเหรียญทอง ศิลปะหัตถกรรม
เช่นกัน
ลพบุรีเช่นกันครับผมทางครูปักอีกแล้วครับ
นะครับ
อ่ะ เราพูดกันเยอะแล้ว
เดี๋ยวขอเตรียมความพร้อมก่อน
อ่า ซอนขอเสียงซอนหน่อยครับ
ซอน
สามพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ซอน
เรียบร้อย เรียบร้อย ผมว่าแล้ว
รอบนี้ลองซ้อม ขอซ้อมหน่อยหนึ่งสองสาม
รอยาวๆเนอะ
สอง
ซอน ซอน
นี่ขนาดลองยังเพราะขนาดนี้
อ่าถ้าไม่ตีจะเพราะขนาดไหน
ผมว่าเราหยุดพูดกันก่อนดีกว่า
เราใกล้แล้วแหละเอามาข้างหลังข้างหลังใครอ่ะ
โอ้ยนี่จะบอกเลยว่ามือกลองของเรานี่ก็ไม่ธรรมดา
อ่ามา
หมูเด้ง
import มาจากกรุงเทพมหานคร
อ่า
เขาคือคุณครูกฤตริน
สิริพุทธกิตตุศิริพิน
อ่า
อ่า
จากกรมประชาสัมพันธ์ของเรา
ใช่ครับ
เป็นอ่าไว้สวย
อ่า
กิตตินสิริ
ไว้สวย
บ้านอะไรมาจากบ้านไหนนะ
พุทธสิริพุทธ
บ้านไหน
มาจากบ้าน
บ้านสิงห์บุรี อ๋อ นี่รูปหล่อ
เมื่อก่อนนี่หุ่นเดียวกับผมเลย
ผมสองคนมัดรวมกัน
แต่นี้ยังไงไม่เข้าพวกแล้ว
อ่า เราเล่นกับมือชิงบ้างมือชิงเรา
อ่า มือฉีกมาจากไหนลูก
วัดโบสถ์ครับ
อ่า
ใครสอนลูก
ครูปั๊กครับ
ครูปักดุไหมลูก
ไม่ดุครับ
เนี่ย
มองก่อนจะตอบ ไม่รู้ครับ
เขามีฉายา มีฉายา
ฉายาว่าอะไรครับ
ถามถามถาม
ดิดดิ้ว
หมูเด้งครับ
แน่หมูเด้ง
ขอขอหนึ่งเบื้องได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเสร็จเดี๋ยวผมให้เด้งให้ดู
อ่า ช่วงนี้
อ่าพร้อมนะครับ
ช่วงนี้เรามาฟังระนาดดีกว่า ฟังเราคุยมาเยอะแล้ว
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญสดับรับฟังได้ณบัดนี้ครับผม
จบไปแล้ว
ไวเหลือเกิน
อ่า
เคี้ยวข้าวยังไม่ละเอียดเลย
ขออีกทีไหม
ขออนุญาต
เมื่อกี้ซ้อมใช่ไหม
ขออนุญาตอีกทีได้ไหมครับ นะครับขอขออนุญาตอีกที.
อ่า